สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณไพรัตน์เนี่ยเคยมาเล่าเรื่องพักกลางวันกับ The Ghost Radio แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณไพรัตน์เอง เหตุการณ์ทั้งหมดย้อนกลับไปประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาปลอปลอเรื่องนี้คุณไพรัตน์ เคยเล่าที่ The Shock มาแล้วนะครับ เหมือนเดิมเรามาเกี่ยวก้อยสัญญากัน ว่าเราจะไม่เฉลยเนื้อหาสำคัญไม่เฉลยตอนจบสำหรับท่านที่อาจจะเคยฟังแล้วในแชทที่เรากำลัง แชทคุยกันอยู่นะครับ เผื่อเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยฟังครับ วันนี้คุณไพรัตน์มาพร้อมกับเรื่องผู้ชายในฝัน มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สิบกันเลยฮะ สวัสดีครับคุณไพรัตน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากจะบอกก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆคุณไพรัตน์
ขอบคุณมากๆครับ เช่นเดียวกันครับ
ที่มาช่วยชีวิตในยามดึก
<laughs>
<laughs> นี่คือหมายถึงว่าเจ๊หวีเนี่ยติดต่อไปหาเลยหรือหรือยังไงอ่ะ
ใช่ฮะเจติดต่อมาเลย
โอ
คือคือผมผมก็ทักแชทไปบอกว่าอยากเล่าวันนี้เหมือนกันครับเพราะว่า
้ย อ๋อ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ อยากเล่าอ่ะ อยากเล่าวันนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าผมจะไม่เล่าอีกแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
คือจะไม่เล่าเรื่องนี้อีกแล้วอะ
อ๋อโอเคแต่เรื่องอื่นๆยังยังเล่าอยู่นะ
ยังเล่าอยู่จ้ะ
โอเคโอเคคุณไพรัตน์แต่คุณไพรัตน์ยังไม่ได้หลับใช่ไหมตอนที่วิวีติดต่อไป
อ๋อยังครับยังฟังอยู่ครับ ผมฟังสดทุกคืนครับ
เยี่ยม เยี่ยมเลยมา
เสาร์อาทิตย์
เรื่องนี้เนี่ยคุณไพรัตน์เล่าแล้วที่เดอะช็อคนานแล้วหรือยังครับ
อ่าเป็นวันเกิดครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาครับ ที่ผ่านมา
ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมวันนั้นเล่ากับใคร
เข้ากับพี่ป๋องเลยครับ
เล่ากับพ่อป๋องเลยนะ
ใช่ครับ
มาวันนี้มาเล่ากับลูกแจ็คดู นะฮะผู้ชายในฝัน คุณไพรัตน์ เป็นยังไงเรื่องนี้
ครับผม พอ น้องวีวีตั้งชื่อเรื่องใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
คุณวีวีตั้งชื่อเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ผู้ชายในฝันผมนึกถึง พุ่มพวงเลย
เออใช่ใช่ใช่เพลงผู้ชายในฝันเลย
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
อืม จริงๆแล้วคือมันมันมันไม่ใช่ชื่อเรื่องเนี้ยครับ
ครับ
แต่ว่ามันมันมันเป็นประเด็นก็เลย อ่า เป็นผู้ชายในฝันก็ได้ครับ
อืม
ครับผม อ่าเดี๋ยวผมเล่าเลยแล้วกันครับ
ได้เลยครับ
เรื่องนี้ย้อนไปสักประมาณยี่สิบปีครับ
ครับ
ยี่สิบปีได้ตอนนั้นผม สักสิบเจ็ดสิบแปดช่วงนั้นนะครับ อ่า เรียนปวชอยู่โรงเรียนหนึ่งที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็บ้านผมนี่พักอยู่แถว เอ่อ พูดวัดได้ไหมอ่ะ น่าจะได้เนาะ
อ่า พูดเป็นละแวกดีกว่าครับ
อืม มันละแวก
อืม
เออวัดเสมียนแล้วกันพี่
อ่ะอ่ะเอา
อ่าอ่าอ่าผมอยู่อยู่แถวนั้นอ่าบ้านพักอยู่แถวนั้นนะครับ
ได้ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ในช่วงวัยรุ่นช่วงนั้น อ่ามันมีข้อสังเกตที่แปลกๆอยู่สักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับ
อืม ครับ
ผม จะฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ครับผม ในในฝันก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนเขามาแบบยืนเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ผมฝันไม่ได้ติดกันทุกวันนะก็คือแบบว่าวันนี้ฝันแล้วก็อีกสักสองสามวันก็จะฝัน อะไรเงี้ยครับ
ผู้ชายคนนี้ลักษณะเป็นยังไงคุณไพรัตน์
คือมายืนเฉยๆครับใส่เสื้อสีแดงแล้วก็กางเกงสีดำ
อืม เห็นหน้าเห็นตา
เป็นกางเกงยีนเห็นหน้าเห็นตาครับหล่อครับแล้วก็มีหนวดมีเครามีแบบ
อ่าอ่า
เอ่อเป็นผู้ชายที่เท่อะที่เท่เลยอะ
อ่า ในฝันคือมายืนเฉยๆไม่ได้พูดไม่ได้แสดงท่าทางอะไร
ครับผม ยืนเฉยๆใช่ครับแล้วก็ฉากข้างหลังก็จะเป็นสีดำๆแดงๆนะครับ
เออเออ ครับ
ครับผมเอ่อที่เท่าที่นึกได้นะครับก็คือประมาณนั้น
ครับ
ครับผมก็ผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยครับผมก็จะฝันเห็นเขาประจำก็คือแบบว่าวันหนึ่งบ้าง
อืม
ผ่านไปสักสามวันก็จะฝันเห็นก็คือลักษณะก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในฝันก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะครับ
ครับ
ครับผมเออจน จนวันหนึ่งผ่านไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ที่ผมฝันผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะครับ
ครับ
ครับผมเออ ไอ้กิจกิจวัตรประจำวันของผมก็คือแลกเหรียญ
อืม
แลกเหรียญเพื่อที่จะใช้โทรศัพท์ตู้สาธารณะ
ครับ
โทรไปจีบสาว
อืม
อืมของทุกวันผมก็สองทุ่มก็ออกมาจากบ้าน เพื่อที่จะโทรศัพท์ เอ่อบริเวณที่ที่แถวนั้นนะครับก็คือข้างวัดก็จะติดกับโรงเรียน
ครับ
อ่าให้พี่แจ็คนึกถึงสถานสถานที่นั้นนะครับเพราะว่าพี่แจ็คเคยมาถามผมเรื่องสาวชุดดำ
อืมอืม
ผมว่าพี่แจ็คน่าจะนึกออกว่าบริเวณนั้นเป็นยังไง
อ่านึกอืมตอนนั้นผมเคยไปทำเรื่องนี้ที่ที่วัดเสมียนเลยนานมากละ
ใช่ครับ
อ่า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 
ใช่ครับ น่าจะมากับพี่เก่งพี่โก้อะไรเงี้ยถ้า
ใช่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 
ถ้าคุณครับผม
ครับ
ครับผมแล้วเคยมาสัมภาษณ์ด้วยครับว่าเคยเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นผ่านไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อืม ครับครับ
<laughs> ครับผมมาเรื่องผมก่อนอ่ามันจะมีตู้สาธารณะอยู่หน้าโรงเรียนอยู่ตู้เดียวครับ
อ่า
เออก็คือเป็นตู้ประจำของผมนี่แหละ
ครับ
ผมก็จะใช้โทรศัพท์ อ่าสักประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็จะออกมาโทรศัพท์
อืม
ก็จะจีบสาวอย่างเงี้ยครับ ทุกวันทุกวันทุกวัน มันมีอยู่วันหนึ่งผม รู้สึกว่า มัน อากาศมันเย็น
ครับ
อากาศมันเย็นขึ้นมันเย็นแบบว่าเสียวสันหลังนะพี่
อืม
อืมผมก็คิดว่าเฮ้ยเราคงปิดตู้โทรศัพท์ไม่สนิท
ครับ
ครับผมผมก็เหมือนแบบว่าหันหลังไปจะไปดึงปิดตู้ให้มันสนิท ผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ครับผมเขานั่งอยู่ข้างตู้โทรศัพท์
อืม
นั่งนั่งเหมือนแบบว่านั่งเขี่ยดินนะพี่
ครับ
เหมือนเหมือนเขาจะรอโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่งยองๆแล้วก็เอามือเขี่ยดิน
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อืมแต่เราก็ไม่สังเกตถึงเสื้อผ้านะครับ
ครับ
อ่าเราเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามารอโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
<coughs> ขออภัยครับ
ครับครับ
ผมก็ถาม พี่ครับใช้โทรศัพท์หรือเปล่าผมใช้นานนะครับอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ
เขาก็นั่งเขี่ยดินของเขาไปเรื่อย
ใช่ผมก็หันมาคุยคุยกับแฟนต่อก็คุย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 
อืม
คุยไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ผ่านไปสัก ห้าสี่สิบนาทีอย่างเงี้ย ความรู้สึกของเราเหมือนว่าเขาก็ยังนั่งคอยอยู่อ่ะ
ครับ
เออเราก็เลยแบบรู้สึกเกรงใจไงพี่ เราก็จะหันกลับมาหันกลับมาแต่เขาไม่อยู่แล้ว
อืม ครับ
อันนี้คือคืนแรกผ่านไปนะครับ
อืม
เราก็ ใช้โทรศัพท์จนสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเราก็กลับบ้านนอนไปปกติ
ครับ
พอผ่านมาอยู่สักสองสามวันนะพี่แต่ว่าผมก็ใช้โทรศัพท์มีทุกวันนะ
อืม อืม
ครับผมผ่านไปสักสองสามวัน ก็เหตุการณ์เดิมคล้ายๆกันมาอีกแล้วพี่
อืม
ก็คือ แต่ว่าเขา จะเข้ามาใกล้ตู้มากขึ้นแต่เนี้ย
อืม
อืมแต่ลักษณะก็ลักษณะเดิมนะครับ
ครับ
นั่งเขี่ยดินเหมือนเดิม
อืม
เราก็ถามอีกว่าพี่ใช้โทรศัพท์หรือเปล่า เออแต่ความรู้สึกของเราอ่ะ เรารู้สึกแล้วว่า เขาแต่งตัว เหมือนเดิม
อ่า
เออความรู้สึกคือตอนนั้นคือเฮ้ยเขาเหมือนเดิม
ครับ
และเราก็นึกในใจว่า คงเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่แบบสติไม่ดีหรือคนจรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ครับผม ก็ก็คิดอย่างนั้นไปแล้วเราก็ใช้โทรศัพท์จนเรื่อยเปื่อยจนจบอะครับ
อืม
สี่ห้าทุ่มแล้วก็กลับบ้านปกติ
ครับ
จนมาวันที่ วัน อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คือมาใช้โทรศัพท์เหมือนเดิมพี่
ครับ
แล้วก็เรารู้สึกว่า มีอากาศที่มันเย็นมากมันเย็นเยือกอะพี่ เย็น เย็นมากอะเย็นมากแล้วมันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรท้ายทอยเราอะ
อ่า
เหมือนเหมือนขนขนมันจะลุกอะพี่
ครับ
เหมือนขนมันจะฟูอะไรเงี้ย รู้สึกเสียวเสียวเสียวซ่านมาทั้งตัวเลยพี่
อืม
เราก็เลยแบบ ที่คงปิดตู้ไม่สนิทอีกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยจะไปปิดตู้พี่ แต่ว่า คราวเนี้ยเขามายืนพี่
เออไม่ได้นั่งแล้วนะยืน
ไม่นั่งแล้วยืนแล้ว
ครับครับ
ยืนก็คือว่า ยืนลักษณะเหมือนแบบว่าหันหลังให้ตู้
ครับ
ก็คือถ้าเราเปิดตู้ไปก็คือจะชนเขาอะ
ครับครับ
ครับผมผมก็แง้มประตูตู้ตู้โทรศัพท์นะครับแล้วโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้วางนะ
อืม ครับ
แต่ผมเล่าถึงฟิลนั้นเลยแล้วกัน คือผมก็ถาม พี่ครับ พี่ใช้โทรศัพท์หรือเปล่าพี่มาทุกวันเลยอะ
อ่า
เออพี่พี่มาบ่อยมากเลยแล้วผมเกรงใจเนี่ยผมใช้นาน
ครับ
เขาเขาไม่ได้ตอบอะไรนะพี่แต่เขาหันหน้ามาแทน
อ่า อ่า
อืมแต่ที่เขาหันหน้ามามาทำให้ผมมีอาการแบบนี้นะพี่
อ่า
เฮ้ย
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ครับ
ผมคือแบบ
สวดมนต์เลย
สวดมนต์เลยหัน
อ่าอ่าอ่า
คือหันหันหน้าหนีเขาเลยครับ
ครับ
แล้วก็ปัสสาวะราดตู้เลย
ครับ
เพราะว่าที่เขาหันมาครับคือเขาเขาไม่มีหน้าพี่ <coughs> อุ้ย
ไม่มีไม่มีหน้าคือยังไงมันมันมันโล้นไปเลยเหรอ
ลุก ใช่มันล้นไปเลยพี่เขาไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีอะไรเลยอะ
เออเออเออ
ครับผมก็ หันมาแต่ว่ามือโทรศัพท์ก็ยังถืออยู่นะ
ครับ
แล้วปลายสายก็บอกเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่สวดมนต์แต่สวด
เออ
สวด สวดไม่รู้เรื่องอะพี่สวดไม่จบอะ
ครับ ครับ
ครับผมอยู่ตรงนั้นนะอยู่ผมว่ามันนานพอสมควรเลยอะที่ผม
เออเออ
กดดันอยู่ในตู้โทรศัพท์
ครับ
กดดันตัวเองอะครับ
เออ
ว่าจะทำยังไงดีว่าจะออกจากตู้ยังไงดี
ครับ
แป๊บหนึ่งครับ
อืม เสียงอะไรอ่ะ คุณไพรัตน์
ผม
อยู่
ผมหายใจมั้งฮะ
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
มันแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอะเสียงเสียงหายใจเหรอ
อ๋อผมหายใจมั้งฮะ
เสียง อย่างนี้นะ
น่าน่าน่าจะใช่มั้งพี่ผมกำลังแบบ
เอ๊ะอันนี้โทรโทรจากในบ้านหรือว่ายังไงเนี่ย
อยู่นอกบ้านครับก็ไม่มีอะไรเงียบ
อ่าเราไม่ได้บิ้วกันนะ อ่ามันจะมีเสียงวีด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 ตลอดเลยนั่นคือเสียงอะไรอ่ะหรือว่าเสียงสัญญาณ
ๆอย่าบิ้วผมเลย อืม
ตรงนั้นตรงนั้นมีมีอะไรที่มันเป็นต้นเสียงวีดวีดวีดตลอดปะ
ไม่มีนะพี่ ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
ไม่มีครับเป็นหน้าบ้านโล่งๆโอเคพี่
โอเค ครับอ่ะโอเคเห็นหน้าเห็นตัวเขาทีเนี้ยไม่มีหน้า
อ่า กลับมาก่อน
จะออกก็ออกไม่ได้
ใช่พี่ ใช่ครับ
เออ
ผมก็อยู่อย่างนั้นจนจนปลายสายเอาวางไป
ครับ
ได้ยินเสียงปลายสายไปดังกึกไปอย่างเงี้ยผมว่าเขาคงวางแล้วอะไรเงี้ย
เออ ครับ
แต่ แต่มือผมว่ายังไม่สามารถที่จะเอาไปเอา เขาเรียกว่าอะไรเอาโทรศัพท์ไปแขวนที่หูได้เลยพี่
อืมอืม
ก็คือมันสั่นทั้งตัวเนาะ
ครับ
เออระหว่างที่ผมก็สวดมนต์ไปอะไรไปอะไรไป
อ่า
ได้ยินเสียงแว่วๆมาพี่
อ่า
รออยู่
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 อ่า
รออยู่นะ
ครับ
รออยู่
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันดังก้องมาในหัวเราอะพี่
อืม
มันมันจากความกลัวพี่จากความกลัวที่เหมือนว่าเราอยู่ในตู้นานๆแล้วมันมันไม่ไหวแล้วมันกลายเป็นความโกรธพี่
ครับ ครับ
เหมือนแบบว่า ผมก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าผมผลักตู้ไปถ้าชนเขาก็คือชนชนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วผมจะวิ่งกลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ตัดสินใจก็คือแบบตอนนั้นก็คือ ตั้งใจผลักตู้มาแต่หลับตานะพี่
อ่าอ่า
อืมพอผลักตู้มาปุ๊บ มันไม่ชนเขาอะมันวูบอะพี่
อ่า อ่า
มันวูบมันเหมือนมันเหมือนว่าเราอะลอยบนอากาศเลยพี่
ครับ
วูบวูบปุ๊บแล้วเราก็ล้มลุกคลุกคลานฝุ่นตลบเลยอะแบบ
อ่า
แล้วกู วิ่งประมาณ สองร้อยเมตรได้พี่เจอป้อมยาม
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเป็นป้อมยามของบ้านบ้านที่ผมพักอยู่อะครับ
อืม
ผมก็วิ่งไปถึงป้อมยามก็ไปกอดนายาม
ครับ
นายามก็เป็นไรเป็นไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ บอกพูดไม่รู้เรื่องครับบอกว่าเจอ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 คนเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือพูดไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้ว่า ผมสื่อสารกับนายามไปยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
นายามก็บอกเออเออนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปตามพ่อกับแม่ให้
ครับ
ผมก็รีบวิ่งเข้ามาในป้อมยาม
อืม
เพราะผมกลัวเขาตามมา นายามก็ไปเรียกพ่อกับแม่มาครับ
ครับ
แต่ว่าพ่อไม่ได้ออกมาแม่มา พอแม่มาถึงแม่ก็บอกเป็นอะไรเป็นอะไร โอ้นี่
อืม
แบบเหมือนฉี่ราดด้วยเหรออะไรเงี้ยหนูเป็นไรหนูเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอก ไม่รู้แม่ไม่รู้ไม่รู้เจออะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่พูดอะไรครับแม่ก็เลยพาเข้าบ้าน พาเข้าบ้านไปปุ๊บ แม่ก็บอกว่าอาบน้ำก่อนไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่มีแรงจะอาบแล้วอ่ะเออเออเดี๋ยวแม่ราดน้ำให้แล้วกัน
ครับ ครับ
แม่ก็เดินเข้าไป เข้าไปในบ้านนะครับเดินไปที่หิ้งพระผมก็เห็นอยู่ว่าแม่เดินไปที่หิ้งพระ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ไปหยิบ น่าจะเป็นขวดน้ำมนต์ครับ
อืม
ขวดน้ำโพลาริสอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ให้ผมกิน กิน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  กินเราก็รู้สึก เพลียพี่ง่วง
อืมอืม
ใช่ผมก็หลับไป ตื่นเช้ามาสักประมาณหกโมงครับ
อืม
ผมต้องตื่นเพราะว่าพ่อกับแม่ปลุก
ครับ
ไปวัด
อืม
ปลุกไปวัดกันก็คือไปไปก็คือวัดเสมียนเนี่ยแหละครับ
ครับ
ทั้งๆที่ว่าเราเดินจากบ้านไปได้นะพี่
อืม
แต่แม่ผมบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวเอาเอารถไปส่ง
ครับ
คือ คือผมบอกว่าบอกว่าผมไม่อยากเห็นตู้โทรศัพท์ตู้นี้แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมบอกเขาไงบอกว่า ผมไม่อยากเห็นตู้โทรศัพท์ตู้นี้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่เขาระหว่างวิ่งผ่านตู้เนี้ยเขาก็บอกเออนอนไปนอนลงไป
ครับ
ไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปมองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จนไปถึงวัด วันนั้นน่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นวันพระครับ ที่ว่าพระเขาไม่ได้บิณฑบาตเนาะเขาจะตักบาตรกันที่วัดนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
ครับผมรอถึงสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ
ครับ
แม่กับพ่อผมก็พาผมไปที่กุฏิเจ้าอาวาส
อืม
แล้วก็เหมือนไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับ
ครับผมเจ้าอาวาสก็ตัก น้ำมนต์หน้ากุฏิเขาครับ
ครับ
ราดอาบน้ำให้ พรมน้ำมนต์ให้อะไรให้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วผมก็กลับมาบ้าน
ครับ
พอกลับมาบ้านมันก็ยังมีอาการแบบเพลียๆง่วงนอนอะไรเงี้ยครับ
อา
ครับผมแม่ก็ถาม หนูไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ๆครับ
หนูได้ไปพูดหรือไปบนอะไรกับศาลอะไรหรือเปล่า
อา
ผมก็ถามแม่กลับบอกว่าทำไมแม่ เนี่ยพอดีเมียหลวงพี่อ่ะเขาทักมาบอกว่า หนูอ่ะเป็นคนพาเขามาเอง
อา
ผมก็นั่งนึกพี่มัน
เออ
เออผมก็นั่งนึกว่า บ่นก็ไม่เคยบ่นไม่เคยบ่นไม่เคยพูดอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ได้สักพักหนึ่งพี่ผมร้อง เฮ้ยแม่
เออ
คือก่อนหน้าที่ผมจะฝัน
ครับ
อ่าที่ผมจะฝันที่ว่าฝันเห็นเขาในฝันที่ว่าเขามายืน
ครับ
ฉากดำๆอะพี่
ครับ
อ่าถนนเส้นหน้าวัดอะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆพี่เขาเรียกถนนโลคัลโรดนะ
อืม ครับครับ
ครับผมผมกับเพื่อนอะ ไปนั่งอยู่ริมถนน
อืม
ผมนั่งอยู่ริมถนนแล้วก็เหมือนแบบว่า เวลารถวิ่งผ่าน
อืม
แล้วก็เล่นกันนะพี่เล่นกันเหมือนว่า เฮ้ยรถยี่ห้ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นกับเพื่อน
ครับครับ อา
เออว่ารถ อยู่ดีผมก็พูดขึ้นมาพี่บอกว่า เฮ้ยถ้ามันมีอุบัติเหตุขึ้นมาต่อหน้าเราเราจะทำยังไงวะ
อา
สักพักหนึ่งมีเสียง มอเตอร์ไซค์ที่มันบิดมาด้วยความเร็วพี่
อา
อ้า แล้วก็ชนสุนัข ร้องเอ๊ะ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 แล้วรถมันก็ไหลมาพี่รถ
เฮ้ย เออ
มอเตอร์ไซค์อ่ะไหลมา มาตรงหน้าเราอ่ะพี่
ๆครับ
แล้วคน คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พี่ หมวกกันน็อกเขาก็หลุด
อา
เขาหลุดเขาหลุดตั้งแต่ชนหมาล้มแล้วพี่
ครับ
ปุ๊บแล้วหมวกกันน็อกก็หลุดไปแล้วเหมือนแบบว่าหัวเขาก็ลากมาตัวตัวเขาก็ลากมาปุ๊บไถมาแล้วก็มาจอดที่หน้าเราอะพี่แล้วเขาก็ชักอะ
อา อา ครับ
แล้วเขาก็ชัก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 สักพักหนึ่งบนหัวเขาอะครับพี่
อา
มันก็มี อะไรที่มันเต้นเต้นอยู่อะ
โอ๊ย
แล้วมันก็ทะลักออกมาพี่สมองพี่
อาๆอาๆ
เออก็คือก็คือสมองอะพี่
ๆ ครับ
ผมกับ เพื่อนก็ตกใจ
ครับ
ก็ตกใจก็วิ่งมาที่ป้อมยามเพราะว่าป้อมยามอยู่ใกล้กับตรงที่เรานั่งอยู่พอดี
อืม ๆ
ครับผมระหว่างนั้นยามเขาก็โทรให้พวก ปอติ๊กตึงเนาะพวกมูลนิธิมาดูพี่โทรหาตำรวจตำรวจ
ครับ ครับ
ก็พอมาถึง เขาเขายังไม่ได้ตายทันทีผม
อืม
ผมสัมผัสได้ว่าเขาไม่ได้ตายทันทีเพราะว่าผมมองหน้าเขาตลอดเลย
ครับ
และเขาก็มองหน้าผมตลอดเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
แล้วผมแล้วก็มองหน้าแล้วผมก็นึกในใจบอกว่าขอให้พี่รอดนะถ้าพี่ไม่รอดอ่ะ ผมจะ เหมือนพูดเยอะอะพี่เหมือนว่าจะทำบุญให้แล้วก็
อา
จะบวชให้เลยนะ
อา ๆ ๆ
เออผมไปพูดอย่างนั้นเลย
ครับ
ผมก็เลยแบบอ๋อบอกกับแม่บอกเฮ้ยแม่หรือว่าจะเป็นคนนี้แล้วมัน ภาพมันก็เข้ามาในหัวพี่
อา
ว่าพี่คนนี้ใส่เสื้อสีแดงใส่กางเกงสีดำเกงยีนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เลยแบบ โอ้แม่ ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่พี่เขามามาขอแน่เลยอ่ะเออ
อา
ที่เขาบอกว่ารออยู่รออยู่เนี่ย
ครับ
ครับผมก็จากนั้นก็
อืม
ไปทำบุญ ไปทำบุญ
คำว่ารออยู่เนี่ย คือเขารอให้เราทำตามคำพูดที่เคยบอกเขาไว้
ใช่พี่
เออ
ครับผมแล้วก็ผ่านมาจน จนเจ็ดปีนะ
ครับ
เจ็ดปีหลังหลังจากนั้นนะพี่เจ็ดปีอะผมได้บวชเนาะ
อืม อืม ครับ
ผมได้บวชช่วงอายุยี่สิบห้าผมก็นึกถึงเขาอะไรเงี้ยเขาก็มาเข้าฝันนะพี่
ครับ อืม
เขามาเข้าฝันแต่ว่าเขาก็มาเหมือนเดิมแต่ว่าฉากข้างหลังอะไม่เป็นสีดำแล้วเป็นสีขาว
ครับ อืม ๆ
ครับผมแล้วก็ มัน มันมีเรื่องแปลกๆอะพี่
อืม
อย่างวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเกิดผมใช่ปะ
ครับ
ผมที่ผมว่าจะเล่ากับเดอะช็อคอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ
ผมก็บอกเออพี่ ผมนึกในใจบอกว่าเออผมอยากเล่าอ่ะ
ครับ
ผมอยากเล่าเรื่องพี่อ่ะเออเพื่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 อให้ผม
ครับ
ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรเงี้ยในวันเกิดอะไรเงี้ย
อืม ๆ
อืมไปวัดก็ลำบากอะช่วงนี้พี่โควิดใช่ป่ะอะไร
ครับ
ครับผมก็เลยบอกเอ้ยผมขอเล่าอย่างเงี้ยกันแล้วผมจะทำบุญ อะไร ถวายลงทรงลงศพอะไรก็อีกเรื่องนึงอย่างเงี้ย
อืม ๆ ๆ
อยากเล่า
ครับ
ผมก็โทรไปที่เดอะช็อคเดอะช็อคบอกว่าโอ้ เล่าวันนี้ไม่ทันหรอก
อืม
น้องต้องอีกสักสองวันน่ะได้ไหม
ครับ
โอ้คิวเยอะมากเลยผมว่าเออเออได้ได้พี่ ผมจะหลับอยู่แล้วพี่
อืม
ทางเช้าก็โทรมาบอกให้ผมเล่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย
ครับ วันเกิดพอดี
ครับผม ใช่ครับแล้วก็จบมาถึงวันนี้ครับ
เออ เออ
วันนี้วันนี้ก็แปลกอีกครับ
ครับ
วันนี้ผมก็ ผมทิ้งเรื่องไว้ สักสองเดือนได้แล้วพี่
อืมอืม
เออวันนี้ผมก็ทักไปแล้วก็นึกถึง พี่เสื้อแดงคนนี้แหละครับ
ครับ ครับ
บอกว่า เออพี่ผมก็อยากจะ ขอเล่าอีกทีเนาะ
เออ เออ
ครั้งสุดท้ายแล้วแบบนึกในใจครับว่าผมจะไม่เล่าที่ไหนแล้วนะอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม ก็ได้เล่ากับพี่แจ๊คครับ
ไอ้เจ้าวี่ก็ติดต่อไปพอดี
ใช่
เออ
ใช่ครับ
อ่ะเพราะว่าแปลกก็แปลกนะเรื่องเนี้ย
ครับ
เออแต่ทั้งหมดเลยเนี่ยตัวของคุณไพรัตน์ก็ทำทำตามที่บอกทั้งหมดละในส่วนของการบวชนะตอนนั้นอาจจะไม่ได้บวชกับเขาโดยตรงแต่ได้
ครับผม
อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเขาเรียบร้อย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับผม
เออ
ครับผมแล้วก็ทุกครั้งไม่ว่าจะทำบุญเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยผมก็จะนึกถึง
อืม อืมอืม
เขาตลอด
ครับ
และที่ผมบอกว่าผมจะไม่เล่าแล้ว
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะฝันถึงเขาอะครับ
อืม
เป็นฉากเป็นฉากขาวเหมือนกัน
ครับ
เขาก็มายืนเหมือนเดิมครับก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้คุยอะไรกัน
อ่า
ครับผม
นะฮะ อ่ะก็ ไม่ได้เล่าเรื่องนี้เรื่องนี้ก็อาจจะจบอาจจะพอแต่เป็นเท่านี้อย่าลืมว่าก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่สามารถเล่าได้ทีนี้คุณไพรัตน์ครับผมขออนุญาตถามหน่อย
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ระหว่างที่คุณไพรัตน์เล่าอยู่คุยกับผมอ่ะผมสังเกตแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในแชทสังเกตว่าคุณไพรัตน์เล่าไปแล้วมีอาการเสียงสั่นเหนื่อยหอบ
ได้ครับ
ตื่นเต้นหรือยังไงหรือหรือหรือเป็นอะไรปะเนี่ย
อืมก็ไม่นะพี่
อ่าปกติใช่ไหมอันนี้ออกมาเล่านอกบ้านถูกป่ะ
ปกติครับ นอกบ้านครับ
อ่าระแวงอะไรอยู่รอบๆตัวป่ะ
อืมนิดนึงครับพี่
ใช่ไหม ผมมีความรู้สึกว่าคุณไพรัตน์กังวลอะไรบางอย่างอยู่อะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ตอนที่คุณไพรัตน์บอกว่าสักครู่นะครับแล้วคุณไพรัตน์เงียบไปอะตอนนั้นไปทำอะไร
อืม มันไม่ได้ทำอะไรเหมือนทำใจอะพี่
อ่า เอ
<laughs> เหมือนเหมือนทำใจแล้วรู้สึกกลัวกลัวตอน
อ อืม
ตอนบรรยากาศตอนนั้นนะพี่มันพอมัน
กลัวตอนที่เราเห็นเห็นเขาแล้วเขาหันมาแล้วเขาไม่มีหน้าถูกไหม
ใช่ ใช่ครับเรา
นึกภาพแล้วมันกลัว
นึกนึกถึงฉาก ใช่ครับมันคือมันมันเสียวซ่านทั้งตัวเลยอะพี่
อ่าอ่า อ่าแล้วตอนนี้ตรงบริเวณบริเวณที่คุยอยู่อ่ะคุณไพรัตน์มันไม่เปลี่ยวมากใช่ไหม
มันเหมือน ครับ อืมจะถามว่าเปี่ยวมาก
อืม
คือมันอยู่ในบ้านนะพี่
อืมอืม
มันอยู่ในบ้านแต่ว่ามันอยู่แค่เหมือนเหมือนนอกประตูบ้านอย่างเงี้ยนะ
ครับ อื มโอเค
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรก็โอเคแล้วเข้าใจแหละว่าเอ้ยนึกถึงอารมณ์ตอนนั้นนึกถึงภาพที่เห็นตอนนั้นน่ะ หันมาแล้ว เจอคนไม่มีหน้า แล้วชุดตอนที่เขายืนอยู่ที่หน้าตู้โทรศัพท์เป็นชุดเดียวกับที่เราเห็นในฝันปะ
อืมใช่ครับแดงดำ
ชุดเดียวกันเลยเสื้อผ้าตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือหน้าไม่มีเท่านั้นเองและ
ใช่ครับ
เขากำลังบอกว่าเขารออยู่
ใช่ครับ ใช่ครับคือ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงที่เขาพูดหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมันก้องอยู่ในหัวตลอดเลยครับ
ครับ อ่า
รออยู่รออยู่นะ
เออ
รออยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นเสียงที่แบบว่าดุหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็จากล่าสุดที่คุณไพรัตน์บอกว่าเห็นเขามาในฝันแล้วเขาเหมือนน่าจะอยู่ในฉากสีขาวและก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
ใช่ใช่ครับผมผมเลยคิดว่าเออเดี๋ยว
เออ
ถ้ามีโอกาสได้เล่าก็คงจะวันนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็คงจะเหมือนจะไม่ไปผูกกับเขาแล้วอะครับ
อืม ครับ อืม โอเค
ใช่ใช่เหมือนแบบว่า
ได้ฮะเพราะเราก็ทำตามคำพูดทั้งหมดแล้ว
อยาก ใช่ครับ
นะเรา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 อาจจะไม่ได้จงใจในการไปพูด
ครับผม
เหมือนเป็นการไปแช่งอะว่าเอ้ยถ้ามันมีอุบัติเหตุเกิดทั้งหน้าเราเป็นยังไงแล้วมันดันเกิดขึ้นจริงๆเราไม่เราไม่ได้ตั้งใจตรงนั้นไงแต่มัน
อู้ใช่พี่ มันตกใจมากเลยนะมันเหมือนแบบว่า
เออ
ถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม มันจะมีเป็นเหมือนคำสุภาษิตอะพี่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรพระร่วงพระร่วงอะไรเงี้ย
ปากพระร่วง
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะ
อืมปากพระร่วง พูดแล้วมันก็จะเป็นเป็นอย่างที่เราพูดอ่ะอืม
แบบพูดปุ๊บเลยอ่ะ ใช่พอพูดปุ๊บมาเลยเออพี่แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
หลังหลังจากที่ว่าเกิดเหตุเนาะหลังจากที่ผมได้ทำบุญได้อะไรเงี้ยผมเล่าตกไปนิดนึงพอทำบุญทำอะไรเสร็จอะพี่
ครับ อืม
อีกวันหนึ่งอ่ะ อ่าอีกวันหนึ่งที่ว่าเขาเขาเสียครับ
ครับ
ทางเพื่อนผมอ่ะ เขาก็เลยถ่ายรูปไว้
อืม
ให้ผมผมกับเพื่อนเนี่ยไปยืนแล้วเขาก็ถ่ายรูปไว้
ครับ
ถ่ายให้ติดตรงที่เขาเสียชีวิตนอนเสียชีวิตอะพี่
อ่าอ่า
เพื่อที่จะส่งไปที่เดอะช็อคตอนนั้นร้านเดอะช็อคอยู่อตกเนาะ
อ่า ครับ
ครับผม ก็อยากจะ ถ่ายติดอย่างเงี้ยแต่ถ่ายไม่ติด
อืม อืม
ถ่ายไม่ติดอะไรก็ติดแต่กองเลือดแล้วก็เศษสมองของพี่เขาหน่อยๆครับผมแต่ก็ไม่มีวิญญาณไม่มีอะไรที่มันแปลก
ครับ อ่า จริงๆแล้วไม่ควรไปถ่ายด้วยนะเอาจริงๆอื
ใช่ครับเพื่อนผมเขา
ม
วิปริตอยู่ท่าไหนก็ไม่รู้
เออนะครับอ้าวได้ครับคุณไพรัตน์นั่นคือเรื่องของผู้ชายในฝันไอ้เจ้าวีวีตั้งชื่อเรื่องมานี่
ครับผม
ผมมองคุณไพรัตน์นี่เป็นผู้หญิงเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห มันเป็นการตั้งชื่อเรื่องแบบปัจจุบันทันด่วนไงแต่ก็ก็ตรงคอนเซปต์ก็คือผู้ชายที่มันอยู่ๆมาโผล่ในฝัน
ครับครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคโอเคได้คุณไพรัตน์ขอบคุณมากๆที่คืนนี้มาปิดท้ายกับ The Ghost Radio นะ
ขอบคุณมากๆครับเช่นเดียวกันครับ
<laughs> ขอบพระคุณเช่นกันครับผมขอบพระคุณมากๆเช่นเดียวกันครับ
ครับผมดูแลสุขภาพนะครับพี่แจ๊ค ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ